สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางพี่อุ้ยอ้ายเนาะครับพี่น้อง เรียกได้ว่างานเข้าอีกแล้วเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ อุ้ยอ้ายงานเข้าอีกแล้ว FC ฟาดเดือด สิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง ไว้หน้าบอสบิ๊กบ้าง ป๊าด เกิดอีหยังขึ้นน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ทางเพจเลดี้พรทิพย์เนาะครับพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาโพสต์เฟซเนาะครับ ก็คือก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารเนาะครับ จากเพจเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจนะครับ พี่น้องเพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า จะใช้มาลัยวน ไม่มีใครเขาว่ามึงค่ะ ว่าซั่นครับ เปิดประเด็นมานี่ก็คือเดือดเลยครับ แต่สิ่งที่มึงทำไม่ถูก คือ ก็ยังไปเก็บเงินค่าทำเขา ว่าซั่นครับพี่น้อง ก็คือหมายถึงว่าไปเก็บค่าเฮ็ดพวงมาลัยประมาณนี้นะครับ ทั้งๆ ที่ไม่ได้ทำมาลัย ว่าซั่นครับ เลิกได้เลิกนะคะ อุ้ยอ้าย ลาวเปิดเผยชื่อชัดเจนเลยครับ บ่ได้มีอักษรย่อ บ่ได้มีนามแฝงเลยครับ ลาวบอกว่าเลิกได้เลิกนะคะ อุ้ยอ้าย ว่าซั่นครับ สิ่งนี้แม่แม่ FC ไม่ปลื้มค่ะ นะครับ เรียกได้ว่าเดือดสุดๆ เลยนะครับ เลดี้พรทิพย์นี่เพิ่นสิเป็น FC เป็นแม่ฮักอย่างคักเลยเด้อครับพี่น้อง แล้วก็คอยสนับสนุนนะครับ ค่ายโตเกียวมิวสิค หรือว่าสนับสนุนบอสบิ๊กตลอดเลยเนาะครับผม ล่าสุดนี่ลาวก็เป็นแม่ฮัก แล้วก็หมายถึงว่าเป็นคนคอยสนับสนุนในส่วนของน้องแอนนี่พร้อมเนาะครับพี่น้อง ลาวนี่ชัดเจนเลยครับนะครับ อีหยังผิด อีหยังบ่ถูกต้องนี่ ลาวสิออกมาบอก ลาวสิออกมาโพสต์ตรงๆ เลยเนาะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นเนาะครับ ก็มีทาง ขอโทษครับ ก็มีทาง FC ท่านอื่นๆ นะครับ เข้าไปคอมเมนต์นะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ จริงๆ ก็มีหลายท่านเลยนะครับผมพี่น้องนะครับ ท่านแรกนะครับ อันนี้ก็เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่า เมื่อยใจนำผู้ใหญ่บ้าน ว่าซั่นครับ อันนี้ท่านแรกเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ เมื่อยใจนำผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านที่สองนะครับ ท่านต่อมาเพิ่นบอกว่า อุ้ยอ้ายเอ้ย ว่าซั่นครับ ทำอะไรก็นึกเห็นหน้าบอสเยอะๆเด้อ ว่าซั่นครับ มันบ่ใช่นะหญิงนะครับ ท่านนี้ก็บอกมา ก็เข้ามาเตือนนั่นแหละครับ ว่าเฮ็ดอีหยังกะให้ไว้หน้าบอสบิ๊กแน่ ให้คิดเห็นบอสบิ๊กแน่ คิดเห็นหน้าบอสบิ๊กแน่ ประมาณนี้ มันบ่ใช่นะ นะครับ แต่ว่าไอ้ประเด็นที่เพิ่นโพสต์นี่พี่น้อง เฮาก็ต้องฟังก่อนเด้อครับว่าต้นสายปลายเหตุเป็นมาจั่งใดเนาะครับ แต่ว่าผมนะครับ เอามานำเสนอตามที่มีประเด็นออกมาเนาะครับ แต่ว่าต้นสายปลายเหตุจั่งใดนี่ อันนี้ผมก็บอกตรง ผมก็ยังบ่ฮู้เนาะครับ แต่ก็เลยมาเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะครับ แล้วก็สิมี FC ท่านต่อมาพี่น้อง ท่านนี้ก็เลยบอกนะครับว่า ปีชงไหมอุ้ยอ้าย งานเข้าเยอะช่วงนี้ ว่าซั่นครับ เมื่อเช้าก็โดนไปดอกหนึ่งนะครับ พูดชมแค่ศิลปินบางคนในค่าย ไม่ชมหมดทุกค่าย เอ้ย ขออภัยครับ ไม่ชมหมดทุกคน ก็น่าสิเป็นประเด็นที่ไปชมน้องยูริกับน้องลีโอนั่นแหละครับ เพิ่นก็โดนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ บัดทีนี้ทางเลดี้พรทิพย์เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า พฤติกรรมของตัวเองล้วนๆค่ะ ไม่เกี่ยวปีชง ว่าซั่นครับ แล้ว FC นะครับ ท่านต่อมานะครับ เพิ่นก็เลยมาคอมเมนต์เพิ่มว่า ทางที่ดีผู้ใหญ่บ้านต้องบอกให้เลิกออกมาพูด อยู่เงียบๆเหมือนตอนแรกๆ จะเป็นผลดีกับค่าย พูดเยอะเกินไปช่วงนี้ต้องมีคนเตือน ว่าซั่นครับ เลดี้พรทิพย์แล้วตอบกลับทันทีครับว่า บุคลากรของค่ายไม่มีสิทธิ์นำเอาเรื่องในค่ายออกมาพูดอยู่แล้วค่ะ แต่อีนี่มันดื้อ ว่าซั่นครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ